สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บผักกันนะคะ จริงๆเป็นรอบเก็บของเมื่อวานนะคะ แต่ว่าวันนี้เก็บตก ออเดอร์ที่ส่งยังไม่หมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ถ้าเป็นรอบส่งเก็บจริงๆเนี่ยคนเดียวทำคนเดียวไม่ทันจริงๆนะคะ ก็ น่าจะไม่ได้ลงคลิปวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเก็บผักแล้วก็มาแชร์เทคนิคการเก็บผักนะคะ ว่าเก็บผักยังไงเก็บ ตอนไหนก็ไม่ขมนะคะ หลายคน บอกว่าเก็บผักจะต้องเก็บช่วงเช้า ช่วงเช้ามืด ต่อให้เก็บตั้งแต่ช่วงเช้ามืดคนเดียวทำยังไงมันก็ไม่ทันนะคะ ขอแอมก็เลยเก็บคนเดียวทั้งวันเลยนะคะ ตอนเที่ยงก็เก็บนะคะ แต่ว่าทำยังไงมันไม่ขม เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆลูกค้าออเดอร์ไว้2กิโลนะคะแอมก็จะเอาไปทั้งหมด2กล่องนะคะ เพราะว่าของแอมมีกล่องละ8ต้นก็ตกกล่องละโลนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือผักที่เก็บมาแล้วจะวางตรงนี้นะคะ ทางด้านนี้แอมก็จะเอากล่องโฟมที่เราปลูกผักนั่นแหละนะคะ มาขังน้ำไว้ ขังไว้ข้ามคืนไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิน้ำยิ่งเราแช่ไว้ข้ามคืนเนี่ยน้ำก็จะเย็นตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำก็จะเย็นเหมือนเราใส่น้ำแข็งเลย แต่ว่ามันไม่ได้เย็นจัดจนถึงขั้นที่ว่าทำให้ผัก ใบช้ำหรือใบช้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น เขียวๆนะคะ เราจะสามารถเอาผักมาแช่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราเก็บตอนเที่ยงเนี่ยผักมันจะไม่สดชื่นแบบนี้ไม่เหมือนตอนเช้านะคะ มันจะไม่สดชื่นแบบนี้มันจะออกต้นเหี่ยวๆหน่อยนะคะ แล้วเวลาเราถ้าเราเอาไปส่งต่อลูกค้าเลยเนี่ย โดยเฉพาะเราเก็บเสร็จช่วงกลางวันแล้วส่งเลยเนี่ยถ้าลูกค้าเกิดเอาไปกินเลยในช่วงกลางวันมันก็จะทำให้ผักขมนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่แอมใช้ก็คือแอมจะเปิดน้ำใส่กล่องโฟมแบบนี้แหละค้างคืนไว้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วรุ่งเช้ามาแอมก็มาทำการล้างแล้วก็แช่ผักไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะทำให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ สมมติว่าเราดึงผักออกมาแบบนี้นะคะ เราก็เอามาล้าง เราก็ปลดใบที่มันเป็นใบแก่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยเป็นใบแก่เราก็เด็ดออกก่อน แบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ ไปทำความสะอาดฟองน้ำรากผักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ของ แต่ละคนอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ ขอ ทำความสะอาดราก นี่นะคะ เนี่ย ทำความสะอาดรากแบบนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ หมุน นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ เอาแช่ไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้เลยนะคะสัก 10-20 นาทีนะคะ
ค่ะเราก็ทำความสะอาดรากอย่างที่แอมทำให้ดูนะคะก็คือทำความสะอาดรากเสร็จแล้วก็เราก็ม้วนรากนะคะม้วนรากเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็โยนลงไปแช่ในกล่องโฟมก่อนสัก 10-20 นาทีก่อนถึงจะเอาขึ้นมา คว่ำไว้ให้ฟองน้ำสะเด็ดน้ำแล้วก็อย่าลืมบีบฟองน้ำให้แห้งด้วยนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็เอาผักไป ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนิดหน่อยแล้วก็แพ็คตามปกติเลยนะคะ นั่นก็คือเคล็ดลับในการเก็บผักไม่ว่าจะเก็บผักตอนไหนรับรองไม่ขมแน่นอนนะคะเพื่อนๆนอกจากผักของเพื่อนๆจะอายุเกินจนแก่จัดเกินไปนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าถูกใจนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ